แพร่ข่าวออนไลน์ สื่อออนไลน์ของคนแพร่ ข่าวนี้เป็นข่าวเมียพ่อบ้านโดนยิงในป่า เชื่อว่าถูกพรานมือดียิงก่อนลงอาคมปิดป่าค่ะ ความคืบหน้าครอบครัวและญาติๆต่างมาช่วยกันจัดเตรียมงานศพที่บ้านเลขที่ เจ็ดสิบสองทับสอง หมู่ ห้า บ้านผ้าขาว ตำบลดอนมูล อำเภอสูงเม่น จังหวัดแพร่ มีการจัดสถานที่กางเต็นท์และเตรียมโต๊ะเก้าอี้ โดยมีนางสวายเสถียร อายุ หกสิบเก้า ปี แม่ยายนั่งหน้าเศร้ารอรับศพนายเอกชัยใจมั่น อายุ สามสิบเจ็ด ปี โดยมีนางรุ่งนภาเสถียร อายุ สี่สิบสี่ ปี ภรรยาและญาติญาติไปรอรับศพหลังจากผ่าพิสูจน์จากโรงพยาบาลแพร่ ต่อมาเวลา สิบหกนาฬิกาวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม ศพได้เดินทางมาถึงบ้าน โดยมีพ่ออาจารย์หมอผีทำพิธีรดน้ำส้มป่อยและให้พ่อผู้ตายบอกลาค่ะ ทางด้านนางสวายแม่ยายบอกว่า ลูกเขยเป็นคนจังหวัดน่าน มาเป็นลูกเขยเกือบ สิบ ปี ที่ผ่านมาปกติจะช่วยงานสังคมและเป็นอปพรและชรบหมู่บ้าน เมื่อทราบข่าวว่าถูกยิงตายในป่ารู้สึกเสียใจที่เกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นกับนายเอกชัย เพราะเป็นกำลังหลักในการดูแลครอบครัวที่มีลูกสามคนและพ่อที่จังหวัดน่าน มีอาชีพรับจ้างทำงานในโรงงานเฟอร์นิเจอร์หลังเลิกงานก็มักจะเข้าป่าไปหาของป่ามาขายเสริมรายได้เลี้ยงครอบครัว ไม่คิดว่าจะด่วนจากไปแบบไม่ลาแบบนี้ค่ะ ส่วนทางด้านนายสว่างใจมั่น เสื้อสีน้ำเงินฟ้า อายุ เจ็ดสิบสอง ปี ผู้เป็นพ่อเดินทางมาจากอำเภอเชียงกลางจังหวัดน่านบอกว่า หลังจากที่ทราบข่าวก็เดินทางมาจากจังหวัดน่านทันที รู้สึกมีลางสังหรณ์ เพราะก่อนหน้านั้นมีการนอนไม่หลับทั้งคืน เมื่อมาถึงเขาเล่าว่าลูกชายตกต้นไม้ตาย แต่อีกสักพักบอกว่าถูกยิง รู้สึกเสียใจ เพราะลูกชายเป็นหัวใจของบ้าน ดูแลทั้งครอบครัวภรรยาที่จังหวัดแพร่และตนเองที่อยู่จังหวัดน่าน เมื่อเสียเขาไปก็รู้สึกเสียเสาหลัก อยากให้จับคนร้ายให้ได้และดำเนินคดีถึงที่สุดค่ะ ส่วนนางรุ่งนภาเสถียรภรรยาให้การว่า วันเกิดเหตุสามีบอกก่อนแล้วว่าจะไปป่าและอาจจะหยุดงานวันที่ สิบเจ็ด ต่ออีกวัน ตนเองก็รับทราบแต่ไม่อยากให้ไป เพราะหากออกจากบ้านไปตนเองก็นอนไม่หลับเพราะเป็นห่วง แต่ครั้งนี้ไปไม่กลับ ตัวเองก็รอเพราะว่ายังไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เมื่อเลยเวลาจึงได้บอกผู้ใหญ่บ้านนำทีมชาวบ้านออกค้นหา โดยตนเองได้นิมนต์พระมาเปิดป่าจนกระทั่งพบศพค่ะ ซึ่งเชื่อว่าคนยิงจะต้องเป็นพรานมือดี ยิงเสร็จทำพิธีปิดป่าเพราะวันที่ออกตามหาวันแรก มีการค้นหาจุดที่รถจอดหลายครั้งหลายหน แต่ก็ไม่มีใครเห็น เมื่อทำพิธีเปิดป่าจึงทำให้ชุดค้นหาเดินไปพบศพค่ะ ที่ตนเองติดใจคือเมื่อยิงเสร็จแล้วเห็นว่าเป็นคนทำไมถึงไม่มาบอกมาแจ้งข่าว ทำไมต้องหลบหนีไป ไม่เห็นอกเห็นใจญาติผู้ตายเลยหรือ อยากให้ตำรวจจับคนยิงได้โดยเร็ว อยากให้ดำเนินการให้ถึงที่สุดค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานเพิ่มเติมว่าจากการสอบถามไปยังร้อยตำรวจเอกออมสินสัตบุรุษ รองสารวัตรสอบสวน ปฏิบัติหน้าที่พนักงานสอบสวนเวรสภ.สูงเม่น เกี่ยวกับเรื่องคดีว่าได้สอบพยาน สองถึงสาม ปาก เบื้องต้นคนใกล้ชิดให้การว่าไม่มีเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งกับใครมาเกี่ยวข้อง ส่วนเรื่องอื่นอยู่ระหว่างการสอบสวน และยังรอหลักฐานจากหลายๆฝ่ายมาประกอบสำนวนคดีสำหรับศพนายเอกชัยใจมั่น ครอบครัวและญาติเตรียมทำการฌาปนกิจศพในวันพุธที่ ยี่สิบสอง มกราคมนี้ค่ะ
นี่ออกช่องอย่างนี้ ออกช่องอย่าง
วางไว้ไหน ไหนว่าอาจารย์รอวันต่อมา
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนตาเดี๋ยวก่อน
เอาอะไรติด
บอสออกมาแล้วได้ปีบางคนได้ปี
พ่อใหญ่บอกว่า ใหญ่ลูกสาว
ป๋าเยี่ยมจังป๋าเยี่ยมจังหันเรา หันเราเนี่ย หันเราเยี่ยมจังเอาไอ้
อยู่ในถุง พอได้กล้อง
เพื่อให้มอบมอบให้เอ่อมอบให้ตำรวจเป็น ผู้ ผู้จะผู้ทำคดี ถึงที่สุดเลย เพราะว่าเป็น ลูกของผมคนนี้เป็นเสาหลัก แบบหาเงินหาทองนี่แบบว่า เลี้ยงลูกเลี้ยงเมียที่นี่แล้วก็ เสร็จแล้วก็ไปให้ พ่อ ไปใช้ เพราะเป็นคน ทำมาหากิน แบบสุจริตแบบแบบว่าที่ เขาเขาก็ไปทำงานเฟอร์นิเจอร์อะไรเนี่ยนะ ได้เงินมาก็ให้ ให้ ผมมั่งให้ลูกเขามั่งเนี่ยส่งรถส่งราง
อืมเขาก็ส่งเสียพ่อเหมือนกัน
ครับส่งเสียพ่อเหมือนกัน
ที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ แรกก็ได้ข่าวจากหลานคนที่นะเอเอ็กอะ โทรไปบอกเขาแล้วว่า ให้ผมมา ให้ผมมาที่ บ้าน ผ้าขาวนี่แหละแล้วก็บอกว่าตกต้นไม้นะฮะ ทีแรกก็ว่า ตกต้นไม้ นานๆไปพอดีผมมานานครับ พอดีข่าวมาอีกทีว่า โดนยิง
ก่อนเกิดเหตุมันมีลางอะไรบอก พ่อไหมคะว่า
นอนไม่หลับครับ มันนอนไม่หลับทั้งคืนเลย มันเป็นแบบนั้นแหละแบบ นอนไม่หลับ
เขาหยุดงานแล้วช่วยพี่ ทำใส่ปุ๋ยถั่วค่ะ
อ๋อ
แล้วทีนี้พอ เสร็จจากงานพี่ก็ให้เขาเข้ามาอาบน้ำ
ค่ะ
แล้วทีนี้พี่ก็ตามมาทีหลัง จากนั้นเขาก็เอารถมอเตอร์ไซค์เขาออกไปค่ะ
ก่อน
ทีนี้ ตอนที่เขาออกไปพี่ก็กลับเข้ามาบ้าน
ค่ะ
เขากลับเข้ามาบ้านเราก็ไม่ได้เจอกันพี่ก็ อาบน้ำพี่ก็ไปที่บ้านแม่พี่ แล้วพอประมาณสักบ่ายสามหรือสามโมงนะคะ
ค่ะ
ได้ยินเสียงรถมอเตอร์ไซค์เขาพี่ก็ถามแม่พี่ว่าเสียงรถเข้าไปทางไหน
อืม
สรุปว่าเขาไปจอดซื้อของที่ร้านค้าค่ะ
ค่ะ
ร้านค้าแล้วจากนั้นก็น่าจะออกไปเลยอะค่ะทุกเขาบอกไว้แล้วค่ะว่าวันนี้เขาจะเข้าป่า
อ๋อคือคือจะเอ่ยปากไว้ก่อนว่าวันนี้จะเข้า
ค่ะ แล้วบอกว่าพรุ่งนี้น่าจะพรุ่งนี้วันหวยออกน่าจะหยุดงานอีกหนึ่งวันทางสังหรณ์เหมือนก่อนหน้านั้นเขานอนอยู่แล้วเราเรียกก็เรียกปกติธรรมดาเขาก็จะผวาเหมือนกับตกใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ว่าอ้าวเป็นอะไรก็เรียก เหมือนปกติ เหมือนทุกครั้งนะคะ
ค่ะ
แต่เราก็ไม่ได้เอะใจอะไรอะค่ะ แล้วก็ วันที่เขาไปทุกครั้งถ้าเขาไปประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งเขากลับมาค่ะ
ค่ะ
แล้ว พี่ก็รอจนถึงเช้าเขาไม่กลับก็คิดว่าเออเขาน่าจะอยู่อีกวันหนึ่ง
อืม
เพราะเขาบอกเราไว้แล้วไงคะ
ค่ะ
ก็รอก็รออีกวันหนึ่ง พอ พอถึงค่ำพี่ก็บอกผู้ช่วยบ้านข้างนะคะเขาเป็นผู้ช่วยพี่ก็บอกว่าจ๊อบ ออกไปหาของป่าตอนนี้จะครบ ไปตั้งแต่เมื่อวานเย็นตอนนี้ครบแล้วมันเคยบอกว่าถ้าถ้าถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงค่อยค่อยแจ้งตำรวจอะไรเงี้ยค่ะเคยพูดเล่นกันนะคะเขาเข้าป่าเป็นประจำค่ะหลังเลิกงาน ถ้าเขาเลิกงานประมาณ สามสี่ โมงถ้าวันไหนเขาอยากไปเขาก็ไปค่ะ
อืม แต่ทุกครั้งคือไม่ได้ค้างแรมจะกลับมา ไม่เช้าก็เที่ยงคืนจะกลับมาตลอด
ใช่ค่ะ
อืม ที่เขาพูดเล่นเป็นเพราะว่าเราห้ามด้วยไหมคะเพราะว่าเข้าบ่อยเกิน
ใช่ค่ะใช่เพราะเราไม่ได้สนับสนุนเราไม่ชอบให้เขาไปอะค่ะ
ค่ะ
ถ้าเขาออกไปเราต้องรอไงคะรอฟังเสียงรถว่าเขาจะกลับมาตอนไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ถ้าเขาถ้าเขาไปคือเราก็นอนไม่หลับใช่ไหมคะก็รอ
ทีนี้
แล้วทีนี้มันผิดสังเกตเราก็พอไปแจ้งเขาก็บอกว่าถ้าเราไปแจ้งความตอนนี้มันค่ำแล้วเขาเข้าป่าคงไม่มีใครตามลองดูคืนนี้เขาอาจจะกลับมาก็รออีกคืนนึงอะค่ะ
อืม
แต่ก็ไม่ ไม่ได้หลับเขารอรอฟังเสียงรถว่าเขาจะกลับมาตอนไหน พอถึงเช้า อากาศมันเย็น
ค่ะ
เราก็ว่าเอ๊ะเขาคงจะรอเขาคงจะรอให้ ให้มันอากาศดีกว่านี้
จะออกมา
ถึงจะออกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยไปแจ้ง
สุดท้าย เออได้ได้ไปแจ้ง
แจ้งผู้ใหญ่บ้าน
อืม
เราก็บอกว่าเหมือนแบบมันผิดปกติค่ะให้ช่วยให้ช่วยกันออกช่วยตามหาได้ไหมอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม
แล้วก็จากนั้นก็ตำรวจบ้าน เขาก็ช่วยกันแล้วก็รวบรวมกลุ่มที่เขามีมอเตอร์ไซค์วิบากอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เข้าไปตามหา พอ ช่วงบ่ายไม่เจอ
ค่ะ
ช่วงพอไปเจอรถอะค่ะ
อืม
รถเขาช่วงบ่าย ไปเจอแต่รถแล้วก็ คิดว่าเขาน่าจะอยู่ใกล้ๆรถอะค่ะเขาก็หากันจนถึงค่ำอะค่ะไม่เจอ
อืม อืม
แล้วก็สรุปคือ แยกย้ายกันก่อนแต่วัน วันที่สิบเก้านะคะค่ะ ค่อยออกกันใหม่ แล้วพอดีมี เขาบอกให้พี่ไปหาพระมาทำพิธีเปิดป่าค่ะ
ค่ะ
เช้ามาพี่ก็รีบไปวัดแล้วก็ไปหาพระให้ไปทำพิธีค่ะ
อืม
จากนั้นประมาณสิบโมงกว่า ถึงเจอค่ะ
ไปบอกกล่าว
พี่ก็ว่าน่าจะจริงค่ะ
อืม
เพราะพอจากตรงนั้นแล้วพี่ก็ไปจุดธูปตรงใกล้กับรถเขา
ค่ะ
อีกรอบนึงอะค่ะแล้วก็บอกว่าถ้าควันธูปไปทางไหนให้เจอให้ให้เหมือนกับว่าเขาอยู่ทางไหนให้ควันธูปไปทางนั้นควันธูปมันก็ไปทางที่เขาที่เจอศพอะค่ะ
ค่ะ
เราก็ ในความจริงเขาเขายิงแล้วเขาน่าจะเข้าไปดูค่ะ
อืม
พอเขารู้ว่า เป็นคนทำไมเขาถึง ถึงไม่ช่วยเหลือแล้วค่อยนี่ก็ได้แล้วพอมีข่าวออกไปที่เราตามหา ถ้าเขาคิดได้เขาน่าจะแบบ
มาบอก
ออกมาสารภาพก็ได้นะ แต่นี่ต้องให้เราตามในฐานะ
อืม
ต้องเห็นใจคนที่เป็นญาติพี่น้องก็ต้อง สภาพจิตใจเขาจะเป็นยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
ป่าแต่คุณมีคน
จากที่คุณตำรวจเขาสันนิษฐานคนคนที่ยิงน่าจะเป็นพรานที่เก่งค่ะพอเขายิงเสร็จเขาน่าจะทำวิธีปิดป่า คนที่เขาไปหาแบบนี้ค่ะ
อืม
ที่เขาที่เขาให้
อืม
ที่เขาบอกเรามานะคะ เพราะว่าที่เขาไปหาเขาก็บอกว่าวนอยู่ตรงนั้น
อืม
ตอนที่พี่ คนที่เขาไปหาแล้วเขากลับมานั่งประมาณห้านาทีอะค่ะ
ค่ะ
เขาเปลี่ยนใจเหมือนมีอะไรโดนใจเขากลับลงไปที่เดิมอะค่ะ ประมาณ ลงไปประมาณสิบนาที
อืม
เขาก็ตะโกนบอกว่าเจอค่ะ ก็อยากจะให้ ติดตาม อยากให้ตามตัวคนร้ายให้ถึงที่สุดนะคะ ติดใจตรงที่เขาโดนยิงนี่แหละค่ะ
ก็อยากให้ดำเนินคดีตาม
ใช่ค่ะ อยากให้ดำเนินการคดีตามกฎหมายต่อไปให้ถึงที่สุดอะค่ะ ให้จับตัวคนร้ายมาให้ได้อะค่ะ